หลังเด็กมากปีนี้ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเด็กๆ ตั้งใจหน่อย โตขึ้นนี่ได้เป็นพลเมืองดีของชาติ อย่าไปเกเรคนอื่นเขา ไม่ค่อยทำบุญกันในเด็กวัยรุ่น ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวไปลง YouTube ไปดูกัน
ทำเป็นหรือเปล่านะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
เร็วเลย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
โพสหน้าเนียน
หน้าเนียน
ว่ามันหน้าสะไพ
ยะ เสร็จเรียบร้อย
มาดูน้ำมนต์อาจารย์แต่ ผมไม่โดนเลย ไปแถวไม่ถึงต้องมาใครน้ำมนต์เลย ไปแถวไม่ถึง ไอ้เขกหัวเลยเขกหัวเลยลูกเนี่ยพระอาจารย์มันจะได้เรียนเก่งๆไอ้เด็กๆพวกเนี้ย มันไม่ค่อยขยันเรียนกันเลย
พวกนี้เพกบาลเยอะๆหน่อย
เอามาแล้วเด็กใกล้ๆแล้ว ชื่ออะไรคะ
แอมค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แตงโมค่ะ
ฮะ
แตงโมค่ะ
แตงงาน
ขอบคุณมากนะ
อ๋อนั่นแหละลุงมันชื่อแตงลานหลานชื่อแตงกวา
แองร้านเลยกู
อ้าวหลานชื่อแตงโมนี่ลุงชื่อแตงลานหลานไปเยอะละ
เป็ดแกล้งหนูนี่
เอาไปกินข้าวกันเร็วเด็กๆเร็ว
ไม่กิน
พรุ่งนี้ไม่กินต้องกินคืนตอน
หนูไม่กิน
เอาหลานแตงโมไปกินข้าวกับลุงแตงลาน ลุงแตงลานเร็ว เร็วๆนั่งเลยนั่งเลยถ่ายคลิปก่อน นี่ครับกับข้าววันนี้ น่ากินทุกอย่าง อ้าวลุง โอ้โหลุงแตกร้านจริงๆเลย
เฮ้ยทำไมไม่จัดทั้งสองที่อ่ะ ไม่จัดทั้งสองที่อ่ะ
เดี๋ยวค่อยขยายเดี๋ยวขยายนั่นนะ
เป็นไรนั่งล้อมมาเลย ออกมา
เด็กมันเยอะเดี๋ยวก็เนี่ยเลื่อนๆไปเลื่อนๆไป
เลื่อนอีกก็ได้
คนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยคนเนี้ยลุงถ่ายวิดีโอไว้ชื่ออะไร
ขยาย อันไหนเบิ้ลก็ขยายมาตรงนี้
ชื่ออะไรลูก
มาอันไหนเบิ้ลขยายมานี้ด้วยมันติดเสือ
อย่ากินปล่อยมันดิมันจะกินแล้ว
อันไหนเบิ้ลมางี้มาอันไหนเบิ้ลอ่ะ ขอหยิบไก่ มาไหนเบิ้ลมา
โอ้ไม่ไหวปิดคลิปก่อนดีกว่าเว้ย อิ่มละ